สวัสดีครับ
น้อย ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็ต้องบอกว่าคุณสมรคุณน้อยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาเลย ก็ แนะนำตัวเองสั้นๆให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ให้ให้พวกเรา ทราบกันหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะชื่อน้อยนะคะสมรเสถียรบุตรค่ะด้วยวัยห้าสิบนะคะแต่ใจเกินร้อยค่ะแต่อายุแค่ยี่สิบสี่นะคะสวัสดีค่ะ
ยอดเลยครับ สวัสดีครับ เอ่อแน่นอนครับ เวลาเราจะ ทำธุรกิจเนี่ยพอพอคนที่เป็นเริ่มฐานเนี่ยมาจากการใช้สินค้าก็ดี หรือว่าพอเริ่มมาทำธุรกิจ Legacy ก็ดีเนี่ยนะครับ ก็มักจะมาในสายของการทำตลาดการขายของก่อนนะครับ เอ่ออาจจะไม่ได้มาสร้างเรื่องของ Star อะไรแบบนี้ เรามีเป้าหมายยังไงในการสร้าง One Star เนี่ยของเราเนี่ยเราเราเราคิดยังไงครับ
ด้วยด้วยคำว่าที่ เจอ Legacy วันแรกค่ะที่คุณวันบอกว่าจงอย่าทำ Legacy เพียงเพราะเงินแต่จง ทำธุรกิจ Legacy เพื่อสร้างตำนานค่ะ คำคำนี้ค่ะทำให้ยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเองมาเจอครั้งแรกนะคะก็คุณค่าค่ะสร้างคุณค่าให้ตัวเองนะคะวันแรกที่น้อยเริ่มทำธุรกิจ คือที่บ้านไม่เห็นด้วย ลูกก็เล็ก ก็เลยทำให้ตัวเองผ่านจุดตรงนั้นมาได้ ก็เลยทำให้เรา ออกไปบอกต่อแนะนำสิ่งดีๆให้คนที่เขากำลังลำบาก ได้เขาเรียกว่าได้เจอสิ่งโอกาสดีๆที่ที่ Legacy มีให้อ่ะค่ะ ก็เลยทำให้น้อยนะประสบความสำเร็จ ช้าแต่ว่าทำให้เรามีรายได้หลักแสนโดยที่ อยู่ที่ Legacy เนี่ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะช่วงโควิดนี้ระบาดที่บ้านเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์กระทบมาก แต่ด้วย เรามีอาวุธมีคานผ่อนแรง มันก็เลยทำให้เรา สามารถที่จะไม่ลำบากค่ะบอกเลยแม้นค่าเทอมค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ก็ได้จาก Legacy เต็มที่ค่ะเมื่อกี้คุณวันก็โอนให้อีก ห้าหมื่น บาทขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ <laughs> ก็เก่งมากเลยนะครับ แล้วก็ จะเห็นได้ว่าคุณน้อยก็มองเรื่องของการสร้างคุณค่านะครับ เชื่อว่าเวลาเราออกไปทำธุรกิจทุกๆวันเนี่ย เราจะมองเห็นสิ่งนี้นะครับ แล้วมันก็จะส่งผลถึงพลังที่เราจะออกขับเคลื่อนทุกวันนะครับ ถามต่อนะครับว่าแต่ละสายงานของเราเนี่ยนะครับ มาจากไหนบ้างครับ แล้วก็ติดตามยังไงถึงจะเป็นอาควาถึงสามสายครับ
บอกเลยว่าน้อยน่ะวันที่เริ่มต้นที่บ้านไม่เห็นด้วยลูกเด็กลูกเล็กแล้วก็ลำบากมากช่วงแรกๆค่ะเพราะว่า ทางบ้านไม่เห็นด้วยก่อนที่เราจะออกไปทำงานเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบ เริ่มต้นลำบากค่ะในส่วนของตัวเองคนรู้จักเขาไม่เห็นด้วยสักคน แต่ในส่วนของ ตัวเองได้สายงานมาจากคนแปลกหน้าค่ะก็สายที่หนึ่งก็คือพี่อ้อยอนัญญาน้อมหนูนะคะอายุห้าสิบสี่ปีรู้จักผ่าน เฟซบุ๊ก ค่ะ คุณอ้อยอนัญญาเนี่ยเขาบ่นพี่อ้อยบอกว่าเขาปวดเข่าเราก็เลยมีประสบการณ์เรื่องแฟนกินน้ำมันรำข้าวกับ
อืม
เจ จี สี่สิบ ดีก็เลยแนะนำเขาค่ะพี่เขาก็เลยกินตามพอสุขภาพดีแม่เป็นเบาหวานก็ดีขึ้น ก็เลยทำให้พี่อ้อยค่ะตัดสินใจเข้ามาระบบนะคะพอมีรีบอนพี่อ้อยตัดสินใจกินรีบอนโดยที่ไม่มีเงินค่ะก็รูดบัตรอีออนกินพี่อ้อยก็กินแค่สิบห้าวันนะก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้มีคนขอกินตามผ่านทริปท่องเที่ยวแล้วก็แม่ก็สุขภาพดีขึ้นค่ะ
อืม อืมสุดยอด
ทำให้เรา หุ่นค่ะด้วยวัยห้าสิบเราก็สามารถเป็นรีบอนไอดอลได้ค่ะ
แล้วถามจริงนะครับว่าพอพอคนเนี่ยพออายุเนี่ยจริงๆเกินสี่สิบเนี่ยแล้วจะมาปั้นหุ่นเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกับวัยรุ่นละอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เอ่อคุณน้อยเนี่ยอายุห้าสิบแล้วแต่ว่าลุกขึ้นมาปั้นหุ่นเนี่ยมันมีแรงบันดาลใจหรือมีอะไรครับถึงจะสามารถขึ้นไปทำแบบนี้ได้
ก็ช่วงแรกค่ะก็ตัวเองอ่ะไม่ได้ไม่ได้อ้วนมากนะคะแค่มีพุงด้วยวัยด้วยค่ะก็ทำให้ตัวเองอ่ะองค์กรไม่เติบโตค่ะแต่พอมาเข้ารีบอนนะคะโปรเจกต์ไขมันแลกเงินก็เลยทำให้เราเปลี่ยนหุ่นฟิตหุ่นค่ะในส่วนที่มาออกมามามาฟิตหุ่นเพื่อแข่งขันเนี่ยเพื่อทีมงานเนี่ยค่ะทีมงานเขาโปรโมทคนนะคะเข้ามาหาเรา
อืม
เขาเปิดใจเลยพี่อายุห้าสิบพี่หุ่นได้ขนาดนี้หนูกินตามพี่เลยเราไม่อยากเป็นรถบรรทุกที่คันใหญ่ขวางทางของของของรถเล็กๆอะค่ะเราคือหน้าร้านค่ะทีมงานโปรโมทคนมาหาเราเขามาเห็นเราก็เปิดใจ เขาก็กินตามทำให้ทีมงานทำงานง่ายค่ะ ก็แค่นี้เองค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณน้อยก็มองแหละว่าการทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีหรือการทำตัวเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์อันนี้คือหัวใจสำคัญถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เออ ผมทราบว่าคุณน้อยเนี่ยเป็นคนที่ไม่กลัวคนแปลกหน้าเลยคือเรียกว่ามีทักษะในการที่จะไปพูดคุยแล้วก็ไปสานสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าได้เก่งมากเลยเนี่ยนะครับคิดคิดยังไงครับ
ไม่ยากค่ะเราแค่เป็นหน้าร้านค่ะถ้าเกิดว่าเรายังอ้วน
อืม
ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะไม่มีใครทักแน่นอนค่ะแต่ในส่วนของน้อยค่ะไปไหนมีคนสะดุดตาทุกคนค่ะอย่างโควิดที่ผ่านมารีบอนไอรอน ไม่สามารถที่จะเล่นฟิตเนสได้นะคะไปเล่นที่สวนเบญค่ะ ก็ได้น้องคนหนึ่งค่ะที่เขาทำสวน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 อยู่เขาเห็นเขาแอบดูทุกวันค่ะว่าเราออกกำลังกายผู้หญิงคนนี้อายุเยอะแล้วก็ไม่ธรรมดาทำไมเขาหุ่นดีเขาก็เลยแลกเฟซแลกไลน์กันค่ะเขาก็เลยติดตามติดตามเขาก็เลยขอตามทำด้วยค่ะตอนนี้เขาแนะนำสินค้าได้ทุกวันกำไรค้าปลีกชีวิตเขาดีขึ้นมากๆค่ะจากที่รายได้เขาไม่มีค่ะนี่ค่ะคือการสร้างคุณค่าของชีวิตค่ะ
อื ม อืมสุดยอดเลยนะครับเราเริ่มจากโปรแกรม Reborn แล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ย เป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ซะก่อนนะครับแล้วที่เหลือธุรกิจมันก็มาเองนะครับเป้าหมายของคุณน้อยคืออะไรครับ
คือก็อยากสร้างคุณค่าให้กับตัวเองอย่างที่บอกอะค่ะ คือในส่วนที่เราผ่านมาเราลำบากเจอคำปฏิเสธเราไม่เคยย่อท้อค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าปลายทางอะเราได้หลักล้านได้แน่นอนแม้ผู้หญิงวัยเนี้ยค่ะ ไม่เคยเที่ยว ไม่เคยใช้ชีวิตวัยรุ่นแต่ได้มาใช้ชีวิตที่มีคุณค่าที่ Legacy ค่ะก็เลยอยากส่งต่อให้คนที่เขาด้อยโอกาส ได้ได้สัมผัสกับ Legacy ถึงไม่ไม่ไม่กลัวค่ะว่าจะคุยกับคนแปลกหน้าเขารับไม่รับไม่ซีเรียสค่ะขอเราได้บอกว่า Legacy คืออะไร
อืมอืม
Legacy คือตำนาน เป็นมรดกให้ลูกหลานได้ เนี่ยค่ะวันแรกที่ได้รู้จักคุณวันก็คำนี้ล่ะแล้วฝังใจแล้วทำจนได้ ก็ได้เงินแสนตั้งแต่ยังไม่เป็นรูบี้อ่ะจำเงินแสนได้เลย
โอ้โหสุดยอดเลย โอเคครับขอบคุณมากเลยนะครับเป็นประโยชน์กับพวกเรามากๆเลยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ